ใครจะเปรี้ยง ใครจะปัง ใครจะดังออนไลน์ คุณคือผู้ร่วมตัดสิน ขอเชิญเพื่อนๆพนักงานทุกท่าน มาร่วมโหวตนักร้องในดวงใจ เพื่อเฟ้นหาไอดอลคนใหม่ของปีนี้ ชื่นชอบเบอร์ไหน สามารถเข้าไปฟังได้ที่ YouTube Radio พี พี ที สอง เปิดโหวตในวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ กติกา หนึ่ง รหัสพนักงานต่อ หนึ่ง เบอร์ หนึ่ง โหวตเท่ากับ ห้า บาท โดยบริษัทจะสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่าย เงินที่ได้ทั้งหมดจะนำไปบริจาคให้กับโรงเรียน นาคาจังหวัดสกลนคร เพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์ป้องกันโควิด Pandora Singing Idol Season สาม เปรี้ยงปังดังออนไลน์
สวัสดีครับผมชื่อจริงชื่อมานาสำนานครับชื่อเหรียญเสียปานครับ มาจากแผนกไล่โกของสิบห้าครับผมมื่อนี้มีผลงานเพลงไอมีเหตุผลมาลองให้พี่น้องฟังครับเพชรชาวแพนโดล่านะครับเนาะอย่าลืมไปติดตามทาง YouTube ของแพนโดล่าของเฮานะครับ เข้าไปเบิ่งได้หลาย มีการเปิดโหวตวันที่ สิบถึงสิบสอง นะครับ อย่าลืมเข้ามาโหวตกันหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อวิทยาเครือแสงนะครับ ชื่อเล่นชื่อแซมมาจากแผนกขัดหินนะครับ วันนี้อยู่เบอร์สองนะครับ ในรอบต่อไปเนาะชื่อเพลงหลอดตอนเหงา ถ้าใครจะติดตามเชียร์หรือจะดูผมอะไรยังไง มาดูกันได้ที่ช่อง YouTube Radio Pandora นะครับ ยังไงช่วยโหวตเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เบอร์สองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัติการผิวอ่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะ วันนี้มาร้องเพลงหล่อเพราะรักค่ะ ช่วยโหวตเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เบอร์สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาพรแหย่พักค่ะ มาจากแผนก Marketing นะคะ ก็เบอร์สี่นะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มาโหวตให้กับเบอร์สี่ด้วยนะคะ ในวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชุติมนต์สุทธพงศ์ค่ะ นุ้ยค่ะ อยู่แผนกขัดผ้านะคะ ฝากโหวตเพลงเลือกได้ไหม เบอร์ห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ